ถ้าไม่อยากเป็นของตายให้ฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้ LadyJu จะมาแบ่งปันนะ หลายๆคนนะคะ ที่เป็นของตายสำหรับผู้ชายนะ LadyJu อยากบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ของตายคือของที่อยู่ยังไงก็อยู่อะค่ะ คือต่อให้เขาจะทำยังไงกับคุณแล้วแต่นะ เขาจะทำไม่ดีกับคุณแค่ไหนนะคะ คุณก็ยังจะอยู่กับเขาอยู่ไปจนตลอดอะค่ะ เขารู้แน่นอนว่าคุณไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณไม่มีความชัดเจน คุณไม่มีขอบเขต คุณไม่รักตัวเองมากพอ สิ่งที่คุณควรจะทำนะ ถ้าไม่อยากเป็นของตายนะ คุณจะต้องให้เขารู้นะคะ ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะมางี่เง่ากับคุณ เพราะถ้าเขามางี่เง่ากับคุณ เขาจะเสียคุณไปแน่นอน แล้วก็คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเสียวเนาะ เสียวณที่นี้หมายถึงว่าต้องระวังนะคะ ที่จะต้องเสียคุณไป เพราะอะไร เพราะคุณมีดี เพราะคุณดูแลตัวเอง คุณดูแลตัวเองได้ คุณมีความสุขกับตัวเองได้ แล้วถ้าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ ถูกต้องไหมคะ แปลว่าคุณจะต้องรักตัวเองมากพอนะ แล้วก็ต้องบอกขอบเขตตัวเองชัดเจนนะคะ ว่าตัวเองชอบไม่ชอบอะไรนะทำให้เขาเห็น โดยการที่แสดงในลักษณะที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ ไม่ต้องบอกแบบเราไม่มีมารยาทนะ เราเป็นผู้หญิงเราจะต้องมาพัฒนาเรื่องเสน่ห์ในการพูดจากับผู้ชายนะคะ ว่าอะไรที่เราชอบไม่ชอบ เพราะว่าคุณรู้ไหม ถ้าคุณเป็นของตายนะ คือเขาจะกระทำย่ำยีกับคุณเท่าไหร่ก็ได้อะคุณจะไม่มีเสน่ห์เลย แต่ถ้าคุณบอกว่าสิ่งนี้ฉันไม่ชอบ สิ่งนี้ฉันไม่ชอบ เขาจะรู้ เขาและเขาก็คุณ แต่คุณก็ต้องชัดเจนกับตัวเองนะคะ นะ ก็ LadyJu ก็ฝากเอาไว้นะว่าวันนี้ค่ะ เรานะ ถ้าไม่อยากเป็นของตายเราก็ต้องมาทำให้ตัวเองนะ ดูว่าตัวเองอ่ะมีค่าพอที่ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขา เราก็มีความสุขได้นะคะ เขาจะกลัวเขาจะเสียวนิดๆนะ ก็ LadyJu ก็ฝากไว้นะคะ